อ่ะหลับตาเลยลูกหลับตาเลย อย่าไปตั้งใจเกินไปนะจ๊ะ อ่ะปรับปรับท่านั่งให้ดีนะลูกนะ ที่ตึงๆนะ อย่าไปตั้งใจเกินไปนะ แม้ เราจะตั้งใจดี อยากจะให้มันนิ่งอยากจะเห็นอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย เพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์ ถ้าตั้งใจเกินไปมันไม่ถูกหลักวิชาเนี่ย กำลังบุญบารมีลูกมันเพียงพอที่จะเข้าถึง ปรับแต่วิธีการเท่านั้นแหละ มันต้องผ่อนคลาย มันต้องสบายสบายจริงๆนะลูกนะ มันต้องผ่อนคลายทั้งร่างกายแล้วก็ จิตใจนะ บปลือตานิดๆนะลูกนะบปลือ พอมันจะเริ่มตึงแล้วเราก็ต้องบปลือตา ขึ้นมานิดหนึ่งนะมันจะช่วย ได้เยอะทีเดียว ปลือตาเนี่ยเวลามันตึงนะ คือบางทีมันตั้งใจอย่างไม่รู้ตัวเนี่ย มันก็ไปกดไปบังคับใจ ให้มันนิ่ง หรือเน้นให้มันชัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยตึง จิตมันก็เป็นกุศลนั่นแหละแต่ว่ามัน ไม่ถูกสูตร ไม่ถูกหลักวิชา เพราะฉะนั้นบุญเก่าก็เลยยังไม่ได้ช่อง ต้องปรับใหม่นะลูกนะต้องปรับต้องสบาย ถ้าตึงก็ลืมตาเลย นี่เราพยายามประคับประคองใจกันไปอย่างนี้ เดี๋ยวใจก็จะเข้าสู่อารมณ์เบาสบาย เพราะบางช่วงเราก็เคยมีประสบการณ์ ที่อารมณ์เบาสบาย มันตึงเป็นบางครั้งเท่านั้นเองซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไร แก้ได้ ค่อยๆ ผ่อนคลาย ทำใจให้ใสๆ ใจเย็นๆ ทำเฉยๆนะลูกนะ สบายๆ บุญ จะได้ช่องทั้งเก่าทั้งใหม่เนี่ย แล้วเดี๋ยวลูก จะรวมใจจะรวมหยุดนิ่งนุ่มได้อย่างง่ายๆ มันต้องง่ายนะลูกนะ ถ้ายากไม่ใช่ ผิดวิธี ต้องง่ายๆ ต้องสบายๆ มันเหมือนเส้นผมบางภูเขานั่นแหละ คือ ภาพที่เราอยากเข้าถึง จะเป็นดวงธรรมกายภายในหรือองค์พระภายในเนี่ย มีอยู่แล้วเนี่ย ในตัวของเรา ก่อนหน้านี้ เราไม่เคยรู้ว่ามี แต่ตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่ามี สิ่งนี้เป็นของละเอียด เป็นดวงก็เป็นของละเอียดกายก็กายละเอียด เราจะเห็นได้เข้าถึงได้ต่อเมื่อเราทำใจของเราเนี่ย ให้มันละเอียดให้มันนุ่มๆ อ่อนโยนละมุนละไม ใจมันก็จะได้หยุดนิ่งนุ่มได้อย่างง่ายๆ อารมณ์เบาสบายก็จะเกิดขึ้นกับเราก่อนเป็นรางวัล ที่ทำถูกหลักวิชา เดี๋ยวความโล่งว่างในตัวก็จะเกิดขึ้น มันจะโล่งที่เราเคยได้ยินกันว่าโล่งใจเนี่ย ชาวโลกก็ขอยืม เอาผู้มีประสบการณ์ภายในนี่มาใช้ แต่จริงๆแล้วเขาไม่รู้จัก จะโล่งใจแต่เมื่อ ใจมันรวมเข้าไปสู่ภายใน ใจเริ่มบริสุทธิ์กิ่งเกลี้ยง ตั้งแต่บริสุทธิ์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ไปเรื่อยๆ บริสุทธิ์จากสิ่งที่เคยนึกคิดแบบชาวโลกเขาอย่างนั้นน่ะ ว่าใจมันใสๆบริสุทธิ์มันจะโล่งเอง ว่างเอง กลวงภายในเอง มันจะเป็นโพรงเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งโล่งว่างๆเองเลย ตอนนี้แม้ยังไม่มีภาพอะไรมาให้ดูก็ไม่เป็นไร สิ่งที่ได้เป็นรางวัลคือความโล่งความเบาสบาย พอได้ตรงนี้ลูกก็ต้องทำให้มันคล่องให้มันชำนาญตรงเนี้ย ใครเขาเห็นดวงเห็นองค์พระเห็นกายภายในแล้วก็อนุโมทนาเขา แต่เราอย่าไปกังวลใจ กลัวว่าเราจะไม่เห็นเหมือนเขา เฉยๆทำเฉยๆ อย่างไรก็ได้ที่พอเรารักษาความเบาสบายให้มันต่อเนื่องจนคุ้น มันจะมีช่วงหนึ่งที่ใจมันหลุดจากกายหยาบเลย จากที่แคบ ไปสู่ที่โล่งกว้าง จากที่มืด ไปสู่ความสว่าง ซึ่งมันน่าอัศจรรย์มากที่มีความสว่างภายใน ตั้งแต่สว่างเหมือนฟ้าสางๆจนกระทั่ง เหมือนยามเช้ายามสายยามเที่ยงวัน ก็จะสว่างขึ้นไปเอง ซึ่งมันน่าอัศจรรย์ที่เราหลับตาแล้วไม่มืด ทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้นเองนะลูกนะมันจะเกิดขึ้นเอง เป็นรางวัลสำหรับผู้ประกอบความเพียรอย่างถูกหลักวิชา มันก็จะสว่าง การเห็นมันก็จะมาต่อจากนี้ไปนะ จิตก็บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เดี๋ยวการเห็นภาพก็เกิดขึ้น บ้างก็เป็นจุดสว่างเล็กๆเหมือนดวงดาวในอากาศบ้าง เหมือนปลายเข็มเข็มบ้าง บางก็ดวงกลมโตๆเหมือนดวง จันทร์หรือว่าดวงอาทิตย์ ใสบ้างไม่ใสบ้าง แล้วแต่ความละเอียดของใจ ถ้าลูกยังรักษาวิธีการดูเฉยๆไม่ตื่นเต้น จนเกินไป ภาพนั้นก็จะชัดขึ้นมาเอง มันจะชัดขึ้นมาเองเลย คราวนี้ก็ง่ายแล้ว พอเห็นภาพแล้วก็ง่าย ก็เหลือแต่ฝึกให้คล่องให้ชำนาญ นั่งนอนยืนเดินหลับตาลืมตาก็ต้อง ให้ชัดให้ใส ให้แจ่มตลอดเลย พอเราคล่องตอนนี้แล้วเนี่ยคือทำให้ชำนาญ ติดอยู่ในกลางกายเราตลอด แล้วก็ฝึก นิ่งในกลางนั้นต่อไปเรื่อยๆกลางสิ่งที่เราเห็นนั่นแหละ ทุกอย่างต้องกลางทั้งสิ้นนิ่งนุ่ม เบาสบาย โดยวิธีการเดิมนั่นแหละ สบายสบาย ไม่ตื่นเต้นดีใจกันไปจนเกินเหตุ แล้วก็อย่าไปมีความคิดสงสัยว่า ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยเรานึกขึ้นมาเองหรือว่ามัน มีขึ้นจริงหรือเข้าถึงได้จริง คือจะเป็นภาพอะไรก็แล้วแต่ดังกล่าวเนี่ย มีให้เราดูนะ ก็ดีแล้วลูกเอ้ย ไม่ต้องไปคิดว่า เห็นเพราะคิดเองหรือเห็นเพราะเข้าถึงจริง ไม่ต้องไปคิดเลยถ้าคิดเดี๋ยวมันเลือน เดี๋ยวภาพมันจะหายไป ทางสายกลางนี้ต้องปลอดจากความคิด และในขั้นตอนนี้เรายังเป็นผู้ฝึกใหม่ต้องปลอดจากความสงสัยไปก่อน ดูไปเฉยๆก่อน นี่สำคัญนะลูกนะสำคัญ เพราะฉะนั้นตอนนี้เอาใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆจะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ หรือเราจะ วางใจหยุดนิ่งเฉยๆก็ได้ ให้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆ พอมันเริ่มตึงก็ปลือตา ลืมตาดูพื้น ดู อย่างสงบเสงี่ยมสง่างามนะ พอรู้สึกมันเริ่มเป็นปกติแล้วก็ค่อยๆหลับตาลงไปใหม่อย่างเบาๆเนี่ยต้องฝึกก็มาอย่างนี้ ส่วนลูกที่เห็นดวงเห็นองค์พระเห็นกายภายในเนี่ย เรามีที่ดูแล้วที่มองแล้ว ก็นิ่งนุ่มเบาสบาย ดูไปเรื่อยๆสมมติว่าเราเห็นองค์พระ ภายนอกเหมือนเห็นจากพระเศียรท่านลงไป แล้วก็ดูอย่างนั้นไปก่อน ดูคลุมคลุม ดูไปก่อน โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นเลย เดี๋ยวองค์พระท่านจะชัดใสสว่างและขยายขึ้นมาเอง ท่านจะขยายกว้างออกไป แล้วใจเราก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในท่านเอง ถ้ายังไม่เข้าไปภายในท่านก็ไม่เป็นไร แล้วก็ดูเฉยๆ ต้องทำอย่างนี้นะลูกนะต้องสบายๆ ต้องใสๆ ต้องใจเย็นๆ เนี่ยประคองใจกันไปเรื่อยๆ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ